สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน TRNอ่านข่าวยินดีต้อนรับ เจ้าขุนแต่งงานกับใคร แม่ปิ่นโพสต์รูปคู่เจ้าสาว ชาวเน็ตถึงกับเปิดวาร์ป ก่อนหน้านี้มีข่าวลือออกมาว่าแม่ปิ่น-เก็จมณีและพ่อเจ-เจตริน ออกอากาศไม่ปลื้มว่ามีสะใภ้คนกลางอย่างเจสซี่ กิราน่า จัสมิน ชูเตอร์ หรือเจสซี่ เดอะเฟซ สอง อดีตหวานใจเจ้าขุน-จักรภัทร ลูกชายคนกลาง วรรธนะสิน จนเป็นสาเหตุให้น้องเจ้าขุนต้องเลิกเจสซี่ แต่งานนี้แม่ปิ่นก็ออกมาชี้แจงชัดเจนว่าเรื่องความรักของลูกชาย ตัวเองไม่เข้าไปยุ่ง ทั้งตนและเจ ถ้าลูกรักใครเราก็รักด้วย เรื่องความรักเป็นเรื่องที่ให้เขาเรียนรู้ด้วยตัวของเขาเอง เราเป็นแค่คนแนะนำว่าอะไรผิด อะไรถูก อะไรไม่ควร ซึ่งหลังจากที่น้องเจ้าขุน ออกมาบอกว่าโสด สาวเล็กสาวใหญ่ก็ดูหัวใจกระชุ่มกระชวยอีกครั้งหนึ่ง แต่ล่าสุดแม่ปิ่นก็โพสต์รูปน้องเจ้าขุนถ่ายรูปคู่กับเจ้าสาว พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า แฮชแท็กแต่งกับใคร งานนี้เลยต้องรีบเปิดวาร์ปไปดูถึงได้รู้ว่าแม่ปิ่นพาลูกชายทั้งสาวคน ไปร่วมงานแต่งของคนที่รู้จักพร้อมกับถ่ายรูปคู่กับเจ้าสาวแค่นั้นเองครับ ขออภัยนะครับที่อ่านผิดไปเมื่อ สองสาม คำเมื่อกี้ พอดีว่าอ่านมาจากเว็บข่าวสดนะครับ เพื่อนๆสามารถตามมาอ่านก็ได้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไป ขออภัยที่พูด ที่อ่านผิด ที่อ่านไม่ไม่ตรงประโยคแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไป ลาไปก่อน สวัสดีครับ